หัวเราะคิกๆคักๆนี่แบบเตรียมอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าเปล่าสักหน่อยไม่ได้ตรงไม่ได้เตรียมอะไรเออ
<chuckles> รอบนี้พี่ขอถามสั้นก่อนเลย
อา
อ่ะ สั่นไปเลย
ได้เลยแผล็บๆไอ้บอกว่าเป็นคล้ายแบบทาง
ตัวก่อนที่จะถามอะเราบอกครั้งอย่างหนึ่งเราอะแบบเราอยากจะพูดความจริงกับตัวตลอดเว้ยถ้าไม่เคยโกหกแน่นอน
จ้าจริงเปล่า
ไม่จริงอะ
รอบนั้นก็โกหกนะ
<chuckles>
ตูมตามช็อปร้านขายไอดีดองโรที่บอกเลยว่าคุ้มมากเพราะเริ่มต้นแค่ 10 บาท มีทั้งเกม Genshin Impact Honkai Star Rail และเกมอื่นอีกมากมาย หากใครสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลย อย่าลืมนะครับไอดีดองโรราคาถูกและคุ้มต้องที่ตูมตามช็อปสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับผมและนี่ก็คือเปิดประตูเกนชิน 3 หลังประตูจะใช่คนที่ทายหรือไม่ กลับมาอีกแล้วนะครับกับการเปิดประตูเกนชินนะผมเคยทำไปแล้วทั้ง2ภาคเนาะครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะครับผมซึ่งคอนเทนต์นี้เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกมากเลยนะฮะ แล้ววันนี้นะครับแขกรับเชิญแล้วก็เหล่าบรรดาตี้สตรีมเมอร์เป็นใครกันบ้างนั้น คนแรกเลยนะฮะกับ เพลสไตล์ต้นสวัสดีพี่ต้นด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
เย้พี่ต้นเป็นใครครับตอนนี้
วันนี้พี่เป็นวิสลี่ครับตอนนี้
และอยู่กับน้องๆในโทแปะ Family ทั้งสองคนครับสวัสดีทางด้านของซันจาก SuntaiyouTV
สวัสดีครับ
ซันเป็นตัวละครอะไรเอ่ย
เป็นโคโคมิครับผมเป็นมิโกะจากเกาะวาตาซึมิครับ
และทางด้านของตัว Waygrit
สวัสดีครับพบกับผมนะครับเวกิตนะจ๊ะ
เป็นตัวละครอะไรเอ่ย
ตัวหลุดเลทประจำตู้เดย่า
โอเคครับและผมครับก็เป็นน้องคิระละนั่นเองอ่ะทุกคนฮะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกติกาการแข่งขันนะครับผมกติกาการแข่งขันก็มีอยู่ว่าเดี๋ยวเรานะครับจะให้ทุกคนเนี่ยจะได้เล่นทั้งหมด2บทบาทได้แก่บทบาทของผู้ทายและบทบาทของผู้ถูกทายครับผู้ทายจะต้องทายให้ได้ว่าคนที่อยู่หน้าประตูจริงๆเป็นใครใน3คนนั้นถ้าหากทายถูกก็ได้ไป1คะแนนแต่ถ้าทายผิดก็ไม่ได้คะแนนครับสูงสุด3คะแนนในแต่ละรอบนั่นเองนะครับผมส่วนผู้ถูกทายครับจะต้องทำการ ใบ้นะคะซึ่งผู้ถูกทายที่อยู่หน้าประตูจริงๆจะพูดแต่ความจริงเท่านั้นแต่ถ้าผู้ถูกทายที่ไม่ใช่หรือว่าเป็นตัวหลอกจะพูดความจริงหรือเท็จก็ได้ นะครับผมและวันนี้ฮะคนที่จะเล่นเป็นคนแรกนะครับรอบแรกก็จะเป็นพี่ต้นจากเพย์สไตล์ต้นนั่นเองนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ
ครับ
ฮัลโหลพี่ต้นเรามากันแล้ว
ว่าไงว่าไง
<laughs> ขอพาหน่อยอยู่คนเดียวรู้สึกเป็นไงบ้างตอนนี้
เฮ้ยหัวเราะคิกๆคักๆนี่แบบเตรียมอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย <chuckles>
เปล่าสักหน่อยไม่ได้ตรงไม่ได้เตรียมอะไร คนแรกครับพี่จะถามใคร
พี่ถาม ตัวก่อนละกัน
อ่าฮะครับได้
อ่า
ตัวใบได้เลยฮะ
มีหู
อือหือ อยู่ตรงกลางอะนะมีหู
แต่หูไหนไม่รู้นะแต่แค่ว่ามีหู
เออแต่หูไหนก็
เฮ้ย
ขอ
ขอซันต่อเลยครับ
โอ้
ได้เลย ผมยาว
แรงมาก
ให้ พี่มาเนี่ยให้อะไรพี่มา
<chuckles>
<chuckles>
พี่เดี๋ยวผมจะพูดความจริงนะเพราะว่าผมเห็นแบบพี่ต้นคือพี่ชายคนหนึ่งผมจะไม่โกหกนะพี่นะ
เอาอ่ะพี่ต้องถามโต้งแล้วแหละว่า
ใช่ผมจะพูดความจริงดิพี่เชื่อผมดิ
คนตรงกลางเขามีลักษณะเด่นอะไรบ้าง
อ่า ใช่เขาขาวมากเลยพี่
ฮ่า โอเคโอเคโอเค
อ่ะ พี่จะตอบว่าใครฮะที่อยู่ข้างหน้าพี่
เอาตามเซนนะพี่ขอตอบเป็นเดฮยาครับ <chuckles>
เดย่าที่เป็นตัวใช่ไหมฮะ
ตัวนั่นเอง <chuckles>
อ่ะขอเหตุผลก่อนครับว่าทำไมถึงตอบว่าเป็นเดย่าฮะ
เออพี่รู้สึกว่าโต้งอ่ะบอกว่าเดี๋ยวผมจะพูดความจริงอ่ะเออ
เอาที่
เฮ้ยแต่
ผมโป๊ะอ่ะเนี่ยโอ้ยแย่แล้วเรา
โต้งอาจจะเป็นคนที่บัฟพี่อยู่ก็ได้พี่ก็เลยเดาว่าเป็นเดฮยาครับ
โอ้ย เอาทำไมอ่ะพี่ไม่เชื่อผมหรอ
<chuckles>
<laughs> โอ้ยแย่แล้วหัวเราะแบบนี้รู้เลย อ่ะถ้าพี่มั่นใจพี่เดินเปิดประตูเลยฮะเดินมาเลยครับ
เออ พี่มั่นใจครับพร้อมแล้วครับเปิดประตูครับ
เปิดเลยฮะ
ค่อยๆเดินไปเลยอ่ะ
เย้
ถูกต้อง
โอเคถูกต้องค่ะพี่ได้ไปเลย 1 คะแนนนะตอนนี้นะฮะแต่ว่าพี่กลับไปที่เดิมครับเพราะว่าเราจะแรนดอมใหม่ฮะ
เฮ้ย เย้ โอ้โห
โอเคครับ ไม่ใช่เอ้ยตัวพูดแบบสับขาหลอกเลยตัวบอกธนูไปเลย
ธนู
เออ
อ่า
ส่วนเราก็จะบอกว่า ชุดค่อนข้างยาวโอเค โอเคนะตามนี้นะโอเคนะโอเคนะ
อ่ะ
ห้ามลืม
โอเค
โอเคไป
โอเคเลยคุยเลย
มาแล้วจ้าพี่ต้น
โอเคครับ
อ่ะ ลืมอธิบายเพิ่มเติมนะในแต่ละรอบเราจะสลับเปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยๆนะพี่ต้นนะ
ครับ
พี่ต้นอยากรู้ว่ามีตัวละครอะไรบ้างก็เห็นจากตรงข้างๆได้เลยนะตอนนี้
ได้ครับ
<coughs> โอเคครับพี่ต้นรอบที่สองนี้พี่ต้น พี่อยากถามใครไหมคนแรก
อืมรอบนี้พี่ขอถามโต้งก่อนเลย
อุ๊ยทำไมต้องเป็นผมก่อนเลยอ่ะ
<laughs>
สะดุ้งอะเนี่ยอ่าเออเออเออ
เอ้ยอย่าโลกอย่าโลก <chuckles>
ชุดยาวๆชุดยาวมาก
ชุดยาวๆอันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือหลอกนะแต่ก็มีในใจไว้แล้วนะฮะอื
ยาวมากเลย อ่า
ม
อยากถามใครต่อไหม
สั้นฮะ
ได้เลยครับอันนี้เป็นเรื่องของ Artifact นะอยากจะบอกว่าใช้เซตสีทองอ่ะ Golden อ่ะ
อ่า สีทองโกลเด้นโอเคมันก็จะแบบ
เหลือตัว
มีอยู่สองเนาะเออแต่ก็ไม่แน่อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ตัวว่าไงตัว
ใช้ดาบ
แต่พูดแบบหัวเราะอะเออ
ยังไม่ได้อะไรเลยนะบอกว่าใช้ดาบ
<chuckles>
<chuckles>
เออเราน่าจะเป็นตัวที่ชุดยาวอะ
อืม แล้วพี่ไม่คิดว่าผมจะโกหกบ้างเหรอสับหลอก
อืม เฮ้ยแบบว่ารอบเมื่อกี้อะพี่จับไต๋ได้รอบนี้อาจจะแบบว่าคิดว่าพี่จะคิดว่าเราหลอกอีกทีหนึ่งก็ได้อะไรแบบเนี้ย ก็เลยรอบนี้อาจจะพูดความจริง
อันนี้พี่แน่ใจคำตอบแล้วใช่ไหม
พี่แน่ใจแล้ว
เฮ้ยตัวขำอะไรตัว
<chuckles>
ยังไม่ได้ขำเลย
โอเค
ไม่พี่ยืนยันคำตอบเลยฮะ
ยืนยันคำตอบครับ
ว่าเป็นผมใช่ไหมนิวิเลต
ใช่
โอเคถ้าพี่พร้อมแล้วพี่มาเปิดประตูเลยครับ
<chuckles> โอเค
หนึ่งสอง
อืม ถูกอีกแล้ว
โอ้โหถูกอีกแล้ว
อุ้ย เขาได้2คะแนนแล้วว่าอะไรอ่ะ
<chuckles> เฮ้ย
อุ้ยถ้าเขาได้คะแนนนี่เขา
<chuckles>
winner แล้วมั้งเนี่ย
รอบนี้พี่ขอถามซันก่อนเลย
อา
อ่ะ สั่นไปเลย
ได้เลยแผลบๆไอ้บอกว่าเป็นไซซ์แบบกำลังน่ารักๆเลยอะไซซ์น่ารักๆอะเล็กๆอะ
เล็กๆเอ้ยมันมีเล็กสองคนน่ะ <chuckles> เราต้องถามโต้งต่อเลยว่า
อ่ะผมเหรอ
มีอะไรใบให้พี่
โอเคครับ อ่าเออเป็นแบบว่าธีมซูมิรุฮะ
ซูเมรุนะฮะโอเคทั้งสามคนอยู่ซูเมรุหมดเลย
ถ้าผมพูดความจริงนะพี่ไม่เชื่อเหรออันนี้พี่เชื่อสิว่าผมพูดความจริง
<chuckles> อันนี้พี่เชื่ออันนี้พี่เชื่อเออ
เออ <laughs>
ตัวจะให้ข้อมูลอะไรพี่
ใช้ดาบใหญ่
อืม
พี่จะตอบว่าเป็น
โอเคพี่ยืนยันคำตอบว่าเป็นนาฮิดะเออพี่มั่นใจมากเลยเออ
โอเค อ่ะโอเคถ้าพี่มั่นใจพี่ก็เดินมาเลยครับ
เฮ้ย ถ้าผิดนี่คือแบบหน้าแตกเลยนะเนี่ย <chuckles> โอเคมา
ผมพูดแค่นี้ว่าความจริงเห็นไหมพวกผมบอกแล้วว่าผมพูดความจริงผมพูดความจริงนะพี่ไม่เชื่อผมเลยเนี่ย
ชิบ
<laughs> โอเคครับ
เฮ้ย
รอบนี้พี่ต้นไม่ได้คะแนนนะแต่ว่าโดยสรุปครับใน
ครับ
รอบของพี่ต้นที่พี่ต้นเล่นพี่ต้นได้ไปทั้งหมด2คะแนนโอ้โหถือว่าเยอะมาก
เย้
<coughs> และคนต่อไปนะฮะ ตัวซันลงใช่ไหมแต่ว่าความจริงของซันคือแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโชว์แขน
ซันลงซันลง
โชว์แขน เออ
โชว์แขน
ความ โชว์แขนก็คือโชว์แขนหมดเลยแก
เออได้ๆโชว์แขนได้
อ่ะโอเค
โอเค
พี่ต้นผมถามก่อนพี่
ของพี่
จะหลอกหรือจะ test ดี
พี่จะให้ความจริงว่าใส่ถุงมือ
อ่ะ ใส่ถุงมือ
<chuckles>
มาแล้วจะตัว รู้สึกยังไงบ้างจ๊ะในฝั่งนู้นแล้ว
โอ้ยรู้สึกว่าตื่นเต้นเลยนะที่ได้เป็นฝ่ายทาย
<laughs> ตัวอยากจะถามใครคนแรก
ถามโต้ง
ถามใคร
ทำไมต้องเป็นเราโอเค มาถามมา ลืมไปเนาะเราต้องไปดีกว่า
ใช่
<chuckles>
ใบ
ใช้ดาบเล็กอ่ะ
ใช้ดาบเล็ก
ใช่
เดี๋ยวก็มีคนเดียวนะใช้ดาบเล็ก
เอาก็เราพูดความจริงไงก็เรา
จริงเปล่า
เราพูดความจริง
เอ้ย
ถามคนอื่นต่อก็ได้ถามคนอื่น
ถามพี่ต้นถามพี่ต้น
ครับอันนี้พี่บอกเลยว่าพี่ให้ข้อมูลจริงนะใส่ถุงมือครับ
ใส่ถุงมือเหมือนจะสองตัวนะที่ใส่ถุงมือ
ซัน
ถามน้องซันน้องซัน
น้องซัน
ได้เลยอยากจะบอกว่าโชว์แขนน่ะ
โอ้แขน
<chuckles>
ตัวไม่ตอบเป็น Xiao
Xiao ที่เป็นซันทำไมอ่ะอยากรู้เหตุผลทำไมถึงคิดว่าเป็นซัน
เพราะว่าสับหลอกแน่นอน
เขาว่าสับหลอก
ใช่
เนี่ยบอกเลยไม่รอดแล้วแน่ใจนะว่าจะตอบอ่ะจริงเหรอ
ยืนยันคำตอบไหม
แน่ใจ
ถูกไหม
ยืนยันคำตอบ 1,000,000%
แน่ใจเหรอ
อ่ะถ้ามั่นใจก็มาได้เลยมาเลย
เดินมาเลยนะ
เดินมาเลยค่อยๆเดินมา
เปิดประตู
เปิดประตู
เปิดโอ้โฮ
เออ เย้หนึ่งคะแนน
<chuckles> หนักแย่อะ
โอ้ยอะไรเนี้ยมาถึง
ฝั่งนี้ใครจะลงไป
เราใบ้ง่ายไปเหรอหรือเราต้องใบ้โกหกพี่ต้นต้องโกหกแล้วไม่งั้นเดี๋ยวเขาได้คะแนน
พี่ต้องโกหกนะใช่ไหม
ใช่ต้องโกหกแต่ตอนผมอย่าโกหกนะ
<chuckles>
<laughs> โอเคตัวเรามาแล้ว
มาแล้ว
แล้วมากันแล้ว
พร้อมยังตัว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ่ะตัวอยากถามใคร
อยากถามน้องซันก่อน
อ่า
อา ได้ตัวละครที่แบบเป็นแม่มดน้อยๆที่สื่อเวทอะ
โอ้
อ้าวโอ
อืม
โหอันนี้รู้เลยนะ
้ตัวเดียวนะตัวเดียว
รู้เลยอ่ะเฮ้ยแต่ว่า
โอ้โห
แต่ไม่รู้จะตอบหรือเปล่าถามโต้งนะ
อ๋อผมสีส้มผมสีส้ม
ผมสีส้ม
ใช่ผมสีส้ม
อืม
ต่อไปก็ถามพี่ต้น
พี่ต้น
พี่อยากบอกว่าแบบพี่พูดความจริงอีกแล้วรอบนี้พี่ไม่โกหกเราแน่นอนเห็นไหมเมื่อกี้เราก็ทายถูกใช่ป่ะ รอบนี้พี่พูดความจริงเหมือนเดิมครับ
ทายถูก
เป็นตัวละครที่ผมยาวครับ
ผมยาว
<chuckles>
ยาวทุกคน
หมดทุกคนเลยนะผมยาว
<laughs> ยาวทุกคน
<chuckles>
ขอตอบคนนั้นคือชื่ออะไรชื่อตัวโต้งอ่ะลืมชื่อละ
อ๋อเอลอยเหรอ
เอรอย
เอาทายว่าเป็นเราเหรอเอลอย
เอรอย
เพราะอะไรถึงคิดว่าเป็นเราเอลอย
เพราะว่าไม่มีใครอยากได้
อ๋อ
ซึ่ง
อันนี้
มีตัวที่
เดี๋ยวอันนี้ตัวไม่ได้ฟังคำใบ้เราละตัวใช้เซนส์ของตัวในเรื่องตรงนี้ละ โอเค
ใช้เซนส์ละ
ได้ในว่าตัวใช้เซนส์ตัวเปิดประตูณบัดนี้เลยยินดีคำตอบแล้วใช่ไหม
ยืนยันคำตอบ
โอเคมาเลย
เป็นเอรอยถูกหรือเปล่า
สวัสดีครับ
แอลอย
เอลอยไหมล่ะ เอลอย
โหนึกว่าจะเอาเอรอยมาสับหลอก ไม่ใช่
เอาแล้วเหลือรอบสุดท้าย
พร้อมแล้ว
ตัวก่อนที่จะถามอะเราบอกครั้งอย่างหนึ่งเราอะแบบเราอยากจะพูดความจริงกับตัวตลอดเว้ยถ้าไม่เคยโกหกแน่นอน
จริงเปล่า
ไม่จริงอะ
รอบนั้นก็โกหกนะ
<chuckles>
ถามได้
มางานด้วยเหรอ
ถามได้เลยถามได้เลยอยากถามใครถามได้เลย
ถาม พี่ต้นก่อน
คนคนนี้เขาชอบกินชานมมากเลยอะ
ชานม
ว่างนี่เขาจะหยิบชานมมากินเลยอะ
คน มีคนเดียวนะ ถามโต้งก่อน
อ่ะโอเคผมยาวผมยาว
ใช่ ผมยาว
ใช่ผมยาว
อืม
แล้วก็ถามน้องสันนะ
ใส่ชุดสูท
โอเคตามได้เลยนะตามเลยไหมหมอไป
โอเคยืนยันคำตอบครับยืนยันคำตอบด้วย
ยืนยันคำตอบ
ถ้าพร้อมแล้วเดินมาได้เลยฮะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โหล
เป็นไงล่ะ
<chuckles>
เป็นโนคอนโทรหน่อยไหม
<laughs> เรียบร้อย
โต้งกับพี่ต้นไม่ลงเลยเหรอ
เอ้ามันก็ได้ไง
พี่ลงไปแล้ว
สรุปในรอบของตัวนะฮะก็คือได้ไป1คะแนน
หนึ่งคะแนนใช่
อุ้ยตอนนี้ยังไม่มีใครได้เต็ม3นะเอาละต้องลุ้นระหว่าง
เอาแล้ว
ซันกับพี่โอเคอ่ะแล้วรอบต่อไปเป็นตาของซันด้วยซันไปได้เลยอ่ะซันอยากถามใครไหม
เอาเป็นพี่โต้งก่อนเลยแล้วกัน
โอเคได้ vision ที่เขามีอ่ะอยู่ด้านหลัง
ลืมชื่องั้นขอคนที่เล่นเป็นโนเอลอะ
อ่ะ อ๋อพี่ตัว
อะไรดีนะชุดเมดชุดเมด
เอ้ยอ่ะเหล
เฮ้ย
ชุดเมดื
อพี่ต้นละ
จริงหรือหลอกนะฮะ อันนี้พี่ก็ขอให้ข้อมูลว่า ถือธนูนะครับในการต่อสู้
โอ้โหชัดเลยอ่ะ
โอ้ใช่เลย
ไม่ผมขอ
เอ้ย
<chuckles>
ยืนยันว่าตอบยังไงก็โนเอล
วิชั่นโกโลอยู่ข้างหลังนะ
โอเคยืนยันคำตอบมาเลย <coughs> เย
แย่
้
ด้วย
รอบแรกถูกต้อง
พี่ แต่พี่พูดความจริงเห็นไหมพี่เห็น vision พี่ไหมข้างหลังโนเอลก็อยู่ข้างหลัง
เออข้างหลังที่ผมคิดก็คือมันอยู่แบบอยู่ข้างล่างอะพี่
<laughs> โอเค
<chuckles> คิดว่าอยู่ข้างล่างแน่ๆอย่างเงี้ย
อ่ะกลับไปพวกเรา3คนไปประชุมกันต่อ รีมก็มันก็คีย์กันหมดนะ <laughs> สีมันก็ โอเคได้
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชิบหายแล้วกดผิด เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่ได้แล้วโป๊ะแล้วเนี่ย
ชิบหายแล้วกดไปกดคลิกขวา ผมสีครีม
สีครีมครับ
สีครีมโอเค ต่อไปเป็นพี่ต้นครับ
ของพี่ต้องบอกว่าเป็นตัวที่มีโบครับ อืม
เหลือพี่โบ
<chuckles>
โอเคต่อไปเหลือพี่โต้งแล้วครับ
ใส่หมวก
คราวนี้เนี่ยเนื่องจากที่ว่าคราวที่แล้วเนี่ย พี่อาจจะแบบ รู้เซนส์ผมแบบตรงที่ว่าเอ๊ะมันคงไม่มีใครบอกของตัวเองแบบ อยากให้ตอบถูกแบบ100%หรอกมั้งอะไรอย่างงี้อาจจะต้องเป็น Linet อะ
ก็ไม่แน่หรอกยืนยันคำตอบว่า
ทีนี้เขาตอบว่าเป็น Linet
โอเคเปิดประตูได้เลย
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
ลินเน่จ้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันมีช่วงหนึ่งอะที่ตัวเผลอมือลั่นแล้วประเด็นอะประตูมันเปิดว่าเราอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วตอนแรกอะเฮ้ย น้องจะเห็นบ่อยวะอะไรเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยเราก็สับขาหลอกด้วยการใช้แผนเดิมเลยแล้วกันเดี๋ยวนะอันนี้กี่รอบแล้วของซัน รอบนี้
อันนี้รอบที่สอง
โอเค โอเคผิดแล้วโอเคมากลับไปอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเรา
ครับ
มาแล้วจ้า
มาแล้ว
รอบนี้เป็นรอบแบบว่าธีมนางเอกอะเนาะ
มีพระเอกสามเมือง
ใช่แล้วอยากถามใครก่อนไหม
เฮ้ย
ได้เลยงั้นขอเป็นพี่โต้งก่อนเลยอะ
เมนของเขาเนาะอายากาใช่ไหม
แน่นอน
ไม่ใส่ถุงน่อง
ไม่ใส่ถุงน่อง
ใช่
อืมโอเคต่อมาเลยครับเรียงเลยเครือฉิง
เคอฉิงใส่แว่น
พี่ตั้ว ใส่แว่นไม่มีใส่แว่นนะเนี่ยเอาโอเคงั้นต่อมาเป็น
ใช่ใส่แว่น
พี่ต้นอะ
Taylor Swift
รู้จัก Taylor Swift ไหมนักร้อง
เออ
งั้นขอตอบแบบนี่เลยแล้วกันคือคิดประมาณนี้แล้วก็ขอตอบเป็นอายากาเลยอะ
<chuckles> อายากะ
แค่นี้เลยใช้เซนส์ด้วยถูกไหม
อันนี้เลยครับอันนี้เลยใช้เซนส์ที่เหลือลุ้นเอา
ยืนคำตอบ
ยืนยันคำตอบนะ
ยืนยันครับยืนยัน
อ่ะมาเลยเปิดประตูมาเลย
ชูเวฟอะ
สวัสดีครั
<laughs> โอ้อารมณ์ลับด้วยนะ
บ
<laughs>
<chuckles>
โอเคครับในรอบของซันนะฮะก็ตอบไปได้1คนเอ้ยตอบไปได้1ครั้ง1คะแน
ใช่
น
เท่าเราเลย
เย้
เอาละกดดันแล้วไง
<chuckles> ต้องบอกว่านาเวียเหมือน Taylor Swift มากเลย
ใช่นาเวียเหมือน Taylor Swift แบบที่มันจะไม่เคยแบบเขาในคอมมูเคยพูดถึงอะไรอย่างนี้อยู่ไง ทุกคนฮะอยากบอกว่ามันตื่นเต้นมากเลยอะพออยู่ในมุมของคนไทยอะ มันตื่นเต้นมากเลยนะจริงๆทุกคน เราแบบว่า เล่นเป็นคนแบบว่าให้ทายตลอดพอทายเองมันตื่นเต้นอะอุ้ยคุยกันนานอุ้ยมาแล้ว
อืม
มามาแล้ว
ตกใจ
อืม
โอ๊ย
รอนานไหมเอ่ย
อ่า
รอนานมากแล้วคือแบบเห็นเปลี่ยนเป็นซ้ำกันไปซ้ำกันมาแล้วแบบ
<chuckles>
วิพอเอาจริงๆนะพออยู่ในมุมของคนไทยอะมันตื่นเต้นอะ
<laughs>
แล้วประเด็นคือเราทำกับพวกเขาไว้เยอะแล้วด้วยอะโอ้ยเขาต้องเทสแล้วล่ะ
<laughs> ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากจริงๆนะไม่ยากเลย
พี่ว่า
สบายๆแล้วดูคำ
เฮ้ยพี่ผ่านมาแล้ว
โอ้ย
ตอบทางด้านขวาน่ะ
พี่ผ่านมาแล้ว <chuckles>
ใช่เราต้องมั่นใจ
ดูคำตอบด้านขวาก็รู้แล้ว
เราโอ้โหมันก็มีตั้ง3คน
<chuckles>
<laughs> โอเค ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนสุดท้ายที่ถูกทายเนาะรอบนี้เราก็เห็นจากประสบการณ์ทั้ง3คนก่อนหน้านี้ละ ทุกคนจะต้องแบบ
อืม
ปั่นเราแบบจัดๆแน่นอน คนแรกอยากถามเลย
<chuckles>
พี่ต้นครับ
ถามพี่เหรอ
ใช่
คนที่อยู่หน้าประตูนะครับเขาใส่ ชุดกิโมโน นะเอออันนี้ก็คือตัดพี่ออกได้เลยเห็นไหมพี่ไม่ได้ใส่กิโมโนคนเดียวอืม
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
<chuckles>
เก็บไว้ก่อน
ต่อไปตัว
อืมมีหน้ากากนะ
ต่อไปซัน
หน้ากาก
เป็นท่าสายฟ้าครับ
โอ้โหซัน เอาไปทิ้งซะเอาไปทิ้งเลย
<laughs> ช่วยได้มากเลยนะ
ช่วยได้มาก
<chuckles>
แต่เอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนะแต่ว่าถ้าตามเนื้อเรื่องอะตัวชิโนบุเขาก็เคยแบบว่าหนีออกจากศาลเจ้าที่เป็นเคยแบบชุดกิโมโนป้าถ้าเป็นแบบ ใช่ไหมอันนั้นเงียบกิฟเงีย้บกิฟมันใช่ใช่ไหมล่ะรู้เลยงั้นขอตอบ
อันนี
ตอบว่า
ตอบ
ขอยืนยันคำตอบว่าเป็น พี่ต้นครับคุกิชิโนบุ
ชิโนบุเนาะ
ยืนยันคำตอบ
ถ้าแน่ใจก็เดินมาได้เลย
เดินมาได้เลยนะจ๊ะ
โอ๊ย ทำไม พวกแกเสียงแบบนั้นนะ <laughs> เดี๋ยว
อา
ไม่มีอะไรนะ
โอเค
ไม่มีอะไร
เรายืนคำตอบแล้วเนาะใจแหละว่าใครอะโอ๊ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เอ้า
ผิดแต่แรกเลยอะ
อันติเลย
อะไรวะโถ่
<chuckles> ชุดกิโมโนไหมล่ะ <chuckles>
เดี๋ยวนะเมื่อกี้หน้ากากใช่ไหม อ๋อ
ใช่หน้ากาก
<chuckles>
เดี๋ยวนะซันบอกว่าอะไรชุดกิโมโน
อืมท่าสายฟ้า
พี่บอกว่ากิโมโน
โอเค
ซันบอกสายฟ้า
ได้ ฉันจะจำไว้ <laughs> โอเค
<chuckles>
<chuckles>
ไปประชุมกันต่อโอเค อดเลยคันแรก แล้วไงจ๊ะรอบนี้มาเป็นทีมหลี่เย่ละจ๊ะ
ใช่แล้ว
อ่า
สามตัวเลยโอเค
ต้องถามว่า รอบนี้อ่ะมันเป็นแบบว่าง่ายอ่ะโต้งจะถามใครก่อนก็ได้เลยรอบ
อืม
งั้นถามพี่ต้นก่อนเลยครับ
พี่จะบอกว่าตัวละครที่อยู่หลังประตูนะครับตัวเนี้ยเขาเป็นคนที่แบบว่าโชว์ต้นขาเขาแบบขาวมากเลย
เดี๋ยวนะต้นขา ตอนนี้สงสัยคนนึง <chuckles> เปิดโตนี่มันโชว์ต้นขาด้วยเหรอโต
ถือว่าโชว์นะเพราะว่าเห็น
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ถือว่าโชว์แหละ
โอเคครับพี่ตัวเอ้ยพี่ต้น <chuckles> คนต่อไปตัวมาตัว
<laughs> ผมยาว
เอาละเนี่ยกำลังจะบอกให้ตัดช้อยเซียงหลิงออกอันเนี้ยเนี่ย ฟัน
ใส่รองเท้าส้นสูง
โอ้โห คือตอนเนี้ยที่คิดไว้อะตัวน่าจะพูดความจริงคือเป่ยโต ที่เราคิดไว้อะ
อืม
ว่านะ EP เนี้ย ที่โหลกินศูนย์หมดเนี้ยน่าจะเป็นนี่แหละเจ้าของช่องนี่แหละตอนเนี้ยคิด ตัว เฮ้ยแต่ว่าพี่ต้นอ่ะบอกว่าแบบแต่ซันบอกส้นสูงอ่ะไม่น่าใช่ ใครบอกส้นสูงสักคนเนี่ยไม่ใช่ละ
อ่า
ยามตอบว่าเป็นตัวจ้า
ยืนยันแล้วก็มาเลย
ใช่เหรอวะ
เดินเข้ามาเลยฮะ
เดินเข้ามาเลย
ดูเดี๋ยวก่อนเดินเข้าไปดูเสียงดิแต่ละคนน่ากลัวมากเลยอ่ะมันเหมือนผิดแล้วอ่ะ โอเคเดินก็เดิน
เอ้ย เดินเดินมาเลยเดินมาเลย
ดีครับ
<laughs>
นั่นไง
<chuckles>
ว่าละ
บูม
โชว์กันทุกคน <chuckles>
เราก็โชว์แต่ว่าตอนเนี้ย0 2รอบแล้วว่ากดดันมากเลยอ่ะ
<chuckles>
<laughs> โอเคโอเคได้รอบนี้เราจะไม่พลาดแล้ว
มาแล้วจ้า
โอเค
อา
เฮ้ยรอบนี้นานเป็นพิเศษนะ
เออคราวนี้เตรียมกันมาดีเลย
แหม
รอบนี้
รอบ
พี่บอกเลยว่า
นี้ทีมเทพนะ
ทีมเทพใช่แล้ว
เตรียมไว้ให้โต้งแบบว่า เป็นแบบว่าคำตอบที่จริงใจ
ก็ คือ จริงใจก็คือเราศูนย์แน่นอนบอกเลยเนี่ยตอนเนี้ย
นี่เราจริงใจให้โต้งนะ
แป๊บนึงนะตอนนี้คะแนนของแต่ละคนอ่ะคือพี่ต้นอ่ะ2ใช่ไหม แล้วก็
ใช่
ตัวกับทางด้านของซันอ่ะคือ1แล้วเราอ่ะโคตรกดดันเลยอ่ะแล้วถ้าตอนนี้เราไม่ได้อ่ะโคตรเกลียดมันคือขายขี้หน้ามากเลยนะ
เฮ้ย
<chuckles>
<laughs> โอเค รอบนี้ขอ เรียงลำดับตามเทพที่มาก่อนเลย พี่ต้นครับ
อ่ะฮะ
เป็นเทพครับ
ครับ ครับพี่
เป็นเทพ
ครับ
วันนี้
ครับพี่ต้นได้เลย
<chuckles>
อ่ะต่อไปไรเดนบ้างซัน
ใส่ถุงน่องครับ
โอเค ต่อไปตัว
ชุดยาว
เขาพูดความจริงหมดเลยแน่เลยรอบเนี้ยเขาใช้ทฤษฎีเหมือนแบบเราอะ
<chuckles>
จำได้เลยพอตอนเราไปแกล้งคนอื่นเนี่ยจำได้อย่างนี้เลยให้พูดความจริงหมดเลยเพื่อให้เขาได้เขวอะไรอย่างนี้ ขอตอบว่าเป็น
เป็น
ไรเดนซัน
ซัน
ใช่
มั่นใจไหมครับ
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยัน ยืนยันคำตอบได้เลย
ยืนยันคำตอบไหมครับ
เอ้ยยืนยันคำตอบ
ยืนยันก็เดินมา
<chuckles>
ยืนยันก็เดินมาเลย
พร้อมแล้วเปิดประตูครับ
เล่น โอเคไรเดนก็ไรเดนอ่ะ 1 2 3นั่นโอ้
สวัสดีจ้า
ยหมั่นไส้พวกนี้จริงๆเลย
<laughs>
โอ้ยอะไรเนี่ย คือแบบ
<chuckles>
เราไม่คิดว่าไม่นึกเป็นฟูริน่าเลยเพราะว่าตอนแรกอ่ะมี choice ที่คือเวนตี้แล้วเราก็แอบคิดว่าเป็นไรเดนด้วยซ้ำแล้วมีแป๊บหนึ่งอ่ะที่ตัวบอกอ่ะเขวไปเวนตี้อีกรอบหนึ่ง <coughs> จ้ะสรุปผลของการแข่งขันนะครับกับคอนเทนต์นี้นะฮะโอ้โหบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะคนที่ได้ที่1นะครับของคอนเทนต์นี้คือพี่ต้นจากเพจสไตล์ต้นได้ไป2คะแนน
เย้ชนะสักทีนะฮะ <laughs>
ที่2นะครับมี2คนนะครับก็คือตัว Waygrit แล้วก็ซันจาก SuntaiyouTV ได้ไปคนละ1คะแนน
เย่เย่เย่
ส่วนที่โหลนะครับ ครับ0คะแนนครับผมเองครับผม
ได้ไข่ต้มไปกิน
ใช่
<chuckles>
โอเคครับ
โดนแกล้งหนักมากอ่ะ <laughs>
ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมวันนี้พวกเราทุกคนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
ครับ
บ๊ายบายนะทุกคน
ผม
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้